วันวันหนึ่งนอนเฝ้าเนี่ยค่ะ <laughs> สงสารก็สงสารนะ <laughs> นอนเฝ้าหน้ากรงเขาเออ พี่ฝนชักนะคะเนี่ยแม่อ้อมต้องล้างบ้านเนี่ยเนี่ย เนี่ย นองไปหมดเลยนะคะ สองรอบค่ะ เออ ชักสองรอบ คือตอนแรกเลยอ่ะเราฝนกินแม่อ้อมให้กินไปสี่เม็ดใช่ไหมคะยังไม่ได้แคะขี้ตาให้แล้วก็เมื่อกี้จะฉีดล้างตัวก็ไม่ให้ล้าง เพราะว่ามันเหม็นมันฉี่ไว้ไงคะตอนหัวตอนที่หัวค่ำมารอบนึงแล้วก็ดึกๆมั้งพอเช้ามาแม่อ้อมก็เห็นแบบกรงเลอะเทอะหมดแล้วแม่อ้อมก็เลยอ่าล้างอ่า ล้างนะคะล้างแล้วก็ปั่นแห้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้กินข้าวแล้วก็คือตอนแรกเลยเห็นว่าเออมันก็นานแล้วนะสักระยะแล้วหลบฝนก็ไม่ไม่ชักก็เลยปรับยาเป็นสามเม็ดเหมือนเดิม ปรากฏว่าไม่ได้ หลบฝนต้องกินสี่เม็ดก็คือมื้อละสองเม็ด นะคะเหมือนเดิม แม่กุ้มใจดูหูดูหู ไม่ได้ผิดลูกแม่ไม่ได้ว่าพี่ฝนผิดแม่ไม่ได้ว่าพี่ฝนผิดพี่ฝนไม่ต้องกลัวขนาดนั้นลูกแม่ไม่ได้ว่าพี่ฝน แม่จะล้างตัวพี่ฝนเข้าใจไหมว่าแม่จะล้างตัว เดี๋ยวนะคะขอแคะขี้ตาก่อนแป๊บ กินให้หมดลูก เออมันมียาอยู่เม็ดนึง นี่ เออกินให้หมดนะลูกนะเออพี่ฝนเก่งนะไอ้นี่ก็เดินร้องค่ะ ต้องปรับยาเป็นสี่เม็ดแล้วชิ้นประมาณวันที่สิบเนี้ยสิบนี้ก็คือต้องเจาะเลือดนะคะเพื่อตรวจ ไทรอยด์เหมือนเดิมก็คือ เว้นไป เดือนหนึ่งสองเดือนนะคะหมอเขาบอกว่าต้องมาเจาะวันอาทิตย์นี้ละต้องมาเจาะเลือดแล้วก็ตรวจค่าตับด้วย ตรวจไทรอยด์นะคะค่ายาพี่ฝนก็ค่อนข้างหนัก ก็คือยากันชักเนี่ยพันแปดนะคะ ยาเอ่อ ไทรอยด์อีกพันเก้าห้าพันเก้าสามสิบพันเก้ายี่สิบตรวจเลือดอีกพันห้าแล้วแม่อ้อมต้องตรวจเลือดเจ้าม่อนด้วย เนี่ยค่ะไอตัวแสบเนี่ยสงสารก็สงสารไม่รู้ทำไงแต่ว่าแม่อ้อมต้องทิ้งระยะไว้ก่อน เดินร้องเนี่ยอยากจะอยู่เขาก็อยากจะอยู่ดื้อก็ดื้อ วิ่งเข้าวิ่งออกแม่อ้อมทำงานก็วิ่งสวนไปสวนมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ตีตาเอียแล้วนะไม่ตีแล้วนะ ไม่ตีไม่ตีเอียละ นี่พี่ฝนฉี่ไว้ป่ะเนี่ย พี่ฝนฉี่ไว้ไหม ฮามอน น้ำดีๆมีให้กินไม่กินนะฮะ จะโดนไอ้เรื่องน้ำดีๆมีให้กินไม่กินเนี่ยจะโดน ไปกินน้ำในท่อระบายน้ำ หึ มองสายน้ำ เช็ดขี้ตาให้ก็กลัว กลัวแม่จะจับกอกยา แล้วตัวเป็นแผล อืม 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 ไม่ได้ทายามันก็แห้งไปเองนะ แห้งไหม ก็แห้งไปเองนะ ก็มีแผลบ้างเล็กน้อย แต่แม่ทาให้ดีกว่ายา ค่ะพี่ฝน กุ้มใจเลย มีเขาอยู่ตัวนึงก็เป็นนู่นนี่นั่น พี่ทิ้งไป ไม่ได้เช็ดตาอีกแล้ว แม่ความที่แม่อ้อมยุ่งมากๆวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะ วันวันหนึ่งเวลาแทบจะไม่มีเลยอะ ร้องค่ะเมื่อกี้ร้องเรียก หาแม่อ้อม พอแม่อ้อมทักหน่อยร้อง หาผู้ชายค่ะ ดูสิคะ หาผู้ชาย อืม เรียกปอปื๊ดค่ะ เนี่ยดูรักอะไรนักหนาก็ไม่รู้ คนเขารักกัน ร้องเรียก แม่ทักหน่อยเดียว น้องฟ้า อืม ดูสิคะ รักกันที่สุดมากมายก่ายกอง อืม อ่ะ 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 อ๋อ อืม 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 เมฆนอนอยู่นู่นเลย รักกันจริงๆ ช่วงนี้นางตัวแสบไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใคร ไม่สนใจ ก็ เขายังชั่วหน่อยนึง แต่ไอ้ลุงมันตัวเล็กอะโครงสร้างมันเล็กอะค่ะ น้องฟ้าหนักกว่านะ แม่ แม่อ้อมอุ้มแล้วมันรู้สึกเลยฟ้ามันหนักกว่า อันนี้มันเป็นไอ้ตัวคานิว่าอินดอร์นะคะ ถุงข้างในมันจะเป็นสีทอง แม่อ้อมซื้อ แปดกิโลพันหนึ่งร้อย เพราะว่ากินพิเรน่าวันไม่ไหวอะค่ะ ไม่เห็นขนมันก็ร่วงเหมือนเดิม แล้วก็แพงด้วย พันสี่ร้อย พันสี่ร้อยสามสิบ พันสี่ร้อยห้าสิบ บางรอบก็พันสามร้อยแปดสิบ แต่แม่อ้อมต้องใช้ถึงสองถุงอะ ซึ่งมัน มันแพงมาก แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย มันได้เยอะเลยอะ มันถูกกว่า นี่แม่อ้อมกำลังบังคับให้กินกันอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะ ก็โอเค แม่อ้อมก็ประหยัดหน่อย ต้องประหยัดเงินนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ประหยัด เพราะว่ามันต้องประหยัดเลยอะ เพราะว่าแม่อ้อมต้องใช้หนี้อีกมากมาย ลงไปลูกอ่ะลงไปลูกพี่หมอกลงไปเล่นกับเขาลูกอ่ะพี่เมฆจะขึ้นขึ้นมาพี่เมฆจะขึ้นขึ้นมาเพราะพี่เมฆชอบดัน ต้องต้องประหยัดประหยัดเลยนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่แม่อ้อมจะต้องใช้หนี้เขาเดือนนึงต้องหมื่นกว่าบาท โอ้โหดูบิดขี้เกียจอือหือ อือหือ เมื่อวานลงทรายในหมู่บ้านก็ขายได้ไปสามถุง ก็ค่อยๆนะคะเพราะว่าคนก็เพิ่งจะรู้ว่าแม่อ้อมเริ่มขายละ เดี๋ยวยังไงก็ ส่วนน้ำยาล้างจานเนี่ยเห็นว่าจะมาพรุ่งนี้เพราะว่ามันหมด คือขาดตลาดเขากำลังผลิตอยู่แล้วก็พรุ่งนี้เขาจะเอาไปเอาที่บริษัทให้ น้องเขาจะไปเอาที่บริษัทให้ เดี๋ยวแม่อ้อมจะลงขายอีกทีนึง น่าสงสารเสียจริงๆ
อยากเข้าไปอยู่กับเขา ได้แน่ไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเดินร้องทั้งคืนนะคะอยากเข้าบ้าน อยู่ในเดินร้องในนี้แหละค่ะเดินร้องในบ้านเนี่ยแต่แบบอยากเข้ากรงอยากไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่คือเคยอยู่แล้วสบายไงไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้วแต่ก็ชอบมีปัญหา กลางวันชอบออกมาเดินเล่นนะมันไม่ได้ต่อไปนี้ถ้าเกิดจะเข้าก็คือเข้าเลยไม่มีการเข้าเข้าออกออกเข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจ พูดนี่เข้าใจไหม
ไม่ ไม่เข้าใจใช่ไหม ไม่เข้าใจค่ะตกลงเข้าใจไหมม่อน ไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องอยู่นะ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ <laughs>